อะไรนะ
เมื่อกี้เห็นคนไอ้นี่ป่ะครับที่เขาไม่ค่อยดีที่ยืนไม้กระเท้าเนี่ย
ทางไหนนะ
เมื่อกี้ครับทางที่ผ่านมาเลยครับ คือผมพาเขาไปเซเว่นแล้วคือเขาเดินไม้กระเท้ามาบ้านอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่ยอมกลับ ผมก็เลยไปแจ้งญาติเขาแล้วทีนี้เขายังไม่เห็นตรงนี้มาเมื่อกี้ขับมาไม่มีหรอกครับผมกลัวเขาโดนรถชน
เขายังไง
บอกว่ากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวตำรวจจะจับ
ผมเออนั่นแหละ
โอเคได้
เขาเขาพิการทางสายตาสมองอะไรเงี้ยครับ
พิการทางสายตานะ คือมองไม่เห็นแต่รู้ไม่เห็นเลยแหละแต่
ได้ เดี๋ยวช่วยดูให้
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับไอ้ไอ้คนผ่านมาทางนี้มั้งครับ
หรือว่าพี่
อะไรนะพี่
เห็นคนผ่านเดินผ่านทางนี้บ้างป่ะ
คนเดิน
อ๋อคนเดินผ่าน
ที่มีไม้กระเท้าอ่ะเหมือนเขาไม่ค่อยแบบ
ตามบอก
ตาบอดไม่ค่อยดีอ่ะ
ไอ้โจอ่ะโจอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อันนี้ญาติเขาอะค่ะ
ยังไม่เจอ
อ๋อ เมื่อกี้ผมถามน้องใต้สะพานน้องใต้สะพานบอกว่า เห็นวัยรุ่นน่ะ รับมารับเขาไปแล้วเหมือนเหมือนว่าก็คงจะพาพาเขาไปส่งอ่ะ
ต้องไปถามกลุ่มนั้นดู
อ่ะ
ไม่ไม่
กลุ่มวัยรุ่นใต้สะพานเขาบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนเขาเองที่มารับไปก็คือเหมือนว่าเพื่อนเขามาจอดถามว่าลุงจะไปไหนเงี้ยแล้วก็คงจะพาลุงไปส่งที่บ้าน
อ๋อ
เด็ก
นั่นแหละครับคนนั้นแหละที่ว่าถือไม้กระเท้าอ่ะใช่ครับ
วัยรุ่น
เขาพูดถูก
โทรหาคนไปส่งอ่ะ
เจอไหมครับพี่
อ้าว ก็คือว่าเราอาจจะต้องหาทาง
ติดต่อ
ติดต่อเพื่อนคนนี้เพราะว่าเนี่ยญาติเขาตามมาหากันเต็มเลย จะช่วย
น้องผมน้องผมว่าเขาเขานึกว่านี่อะพี่นึกว่าแบบ
อ่าขอความช่วยเหลือ
เดินกลับบ้านอะไรเงี้ยพี่ใช่
เข้าใจเข้าใจ อ๋อนี่ญาติเหมือนกัน
ใช่
ตามหาเหมือนกัน เนี่ยวนหาอยู่วนหาทั่วอำเภอเลยเนี่ย
ไม่มีไม่ได้
เออคือตอนเนี้ยถ้าติดต่อเจ้านั้นได้อะจบเลย เจ้าคนที่รับไปส่งเนี่ย วัยรุ่นใต้สะพานเห็นเห็นลุงเขาเดินดึกๆไงก็อาสาไปส่งแล้วไม่รู้ลุงเขาบอกว่าให้ไปส่งที่ไหน
โอ้โหดูคุณทำเลย
ตาตาตาพี่เขาเห็นไหม ปะ
โจ
พี่กลับบ้าน
โกหกทำไมเนี่ย
อ่ะลงลงลงไม่แล้วแล้วเขาเดินเลาะข้างทางมาได้ไง โอ้ยอันตรายนั่นน่ะ โอเคไปดึกมากแล้วแล้วจะพาพี่เขากลับยังไงดี ไปไปลุก
แบ่งดู
ลุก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 
บ้านเขาจะได้กลับบ้านกัน
เร็วเร็ว
ไป
เออไป
ให้สิสัญญาอ่ะลุก
ลุก
กลับบ้านไปให้นะเออ
เออเออไป
เออให้แน่นอน ครับทุกคนครับขอบพระคุณมาก มีอะไรให้ช่วยเหลือโทรแจ้งไปได้ครับ ครับ สวัสดีครับ